ปัญหาคิ้วตก คิ้วไม่เท่ากัน มาแก้ไขปรับคิ้วให้ยกขึ้น และปรับให้เท่ากันด้วยวิธีนี้กันค่ะ สำหรับคนที่มีรูปคิ้วที่ตก คือบริเวณหางคิ้วที่ต่ำกว่าหัวคิ้ว ทำให้ใบหน้าดูเศร้าไม่สดใส ในด้านโหงวเฮ้งนั้นเรื่องการทำธุรกิจถือว่าไม่ค่อยดี ใบหน้าขาดความเชื่อมั่นดูไม่เด็ดขาดในการตัดสินใจ ซึ่งเราสามารถปรับคิ้วให้ยกขึ้นได้ด้วยวิธีการกันคิ้ว หรือเขียนคิ้วให้ช่วงหางดูยกขึ้น แต่ถ้ากันแล้วหางคิ้วก็ยังดูตก วิธีแก้ไขนั้นถ้าอยากได้ผลเร็วอาจจะเลือกวิธีการสักคิ้วหรือฉีดโบท็อกซ์ในการยกคิ้วขึ้น และถ้าคุณมีปัญหาคิ้วสองข้างไม่เท่ากัน อาจจะเกิดจากปัญหาใบหน้าหย่อนคล้อย โดยลองสังเกตว่าข้างที่คิ้วต่ำกว่าจะมีเปลือกตาที่หย่อนลงมามากกว่า และทำให้ตาดูไม่โตเท่ากับอีกข้าง วันนี้เรามีวิธีธรรมชาติที่ช่วยแก้ไขปรับให้คิ้วของคุณดูยกขึ้น และปรับรูปคิ้วให้ดูเท่ากัน มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ท่านี้จะช่วยปรับให้หางคิ้วดูยกขึ้น ใช้นิ้วชี้แล้วนิ้วกลางดันบริเวณขมับยกขึ้น ก้มหน้าลง ทำค้างไว้ 10 วินาที ทำแบบนี้ 3 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่านี้จะช่วยยกคิ้วบริเวณจุดยกของคิ้วให้สูงขึ้น โดยใช้ฝ่ามือวางบริเวณหน้าผากดันขึ้น ค้างไว้ 10 วินาที ทำแบบนี้ 3 ครั้ง และทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ท่าที่ 3 ท่านี้จะช่วยยกคิ้วทั้งหมดขึ้นและปรับคิ้วให้เท่ากัน ให้ใช้ฝ่ามือวางบนหน้าผาก ยกคิ้วข้างที่ตกมากกว่ายกขึ้นให้สูง ส่วนอีกข้างที่ยกอยู่แล้วดันขึ้นให้เท่ากับอีกข้าง ถ้าคิ้วตกทั้งสองข้างให้ดันสูงขึ้นพร้อมกัน ค้างไว้ 10 วินาที ทำแบบนี้ 3 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่านี้ช่วยให้ตาโตขึ้น หนังตาไม่หย่อน หัวคิ้วไม่กดลง ใช้นิ้วทั้งสองข้างดึงบริเวณหน้าผากขึ้น และทำตาโต ค้างไว้ 10 วินาที ทำแบบนี้ 3 ครั้ง ท่าที่ 5 ท่านี้สำหรับคนที่คิ้วไม่เท่ากัน ให้ทำเฉพาะข้างที่ตกมากกว่า โดยใช้อุ้งมือดันหางคิ้วขึ้น ค้างไว้ 10 วินาที และขยับมาที่กลางคิ้ว ดันขึ้น ค้างไว้ 10 วินาที และหัวคิ้ว ดันขึ้น ค้างไว้ 10 วินาที ทำแบบนี้ 3 ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ จะเห็นว่าเมื่อทำเสร็จคิ้วคุณจะดูเท่ากันมากขึ้น แต่ต้องหมั่นทำทุกวันเป็นประจำ เพราะผิวของเราสามารถหย่อนคล้อยลงได้ตามอายุและการดูแลผิวในแต่ละคนนะคะ มาลองทำตามกันดูค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ